เฮ้ยดันต้องมาส่งเอกสารในวันหยุดซะได้ คุณครูศรีสมรเนี่ยนะมาขอแล้วตอนนี้กันแล้วแต่ก็ยังโชคดีที่ฉันนัดทุกคนมาที่โรงเรียนแล้ว ต้องรีบเอาไปส่งแล้วสิ ว่าแต่ฉันทำเอกสารครบหรือเปล่านะ น่าจะครบนะเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงแบบนี้มันเฮ้ยแย่แล้วแบบนี้ไม่ทันแล้ว
NJ แย่แล้วสิ แย่แล้ว NJ โดนรถชน ต้องรีบพาไปโรงพยาบาลแล้วเฮ้ย NJ อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะ NJ
ไม่น่าเลยนะคะคุณเอ็นเจ จะมีวิธีไหนที่ช่วยคุณเอ็นเจบ้างได้ไหมคะเนี่ย
หลังจากวันนั้น NJ ก็ได้หมดสติมาตลอดเลย คุณหมอบอกว่ามีโอกาสหลับแบบไม่ตื่น เป็นเจ้าหญิงนิทราไปตลอดชีวิต เพราะมีการกระทบกระเทือนทางสมอง
เฮ้ย นี่ฉันมาอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย ความรู้สึกแบบนี้เหมือนกับตอนที่ฉันอยู่ในจิตใต้สำนึกเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวนะปีกงั้นเหรอหมายความว่าฉันตายแล้วงั้นเหรอ ไม่นะฉันยังไม่ได้ใช้ชีวิตเลยอะฮ่าฮ่า
สวัสดีค่ะคุณเอ็นเจคุณได้รับโอกาสได้กลับไปเกิดใหม่ และใช้ชีวิตให้คุ้มค่าค่ะคุณจะรับโอกาสนี้ไหมคะ
ฮะได้รับโอกาสไปเกิดใหม่อย่างนั้นเหรอฟังดูก็เข้าท่าแฮะ แล้วฉันจะเกิดเป็นตัวอะไรล่ะ
ไม่สามารถบอกได้ค่ะคุณจะรับข้อตกลงไหมคะ
แน่นอนอยู่แล้ว
คุณเอ็นเจได้รับโอกาสไปเกิดใหม่ใน 3 2 1
เอ้ยเหมือนหัวชะมัดเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะที่นี่มันแคบๆแถมมืดแบบนี้แต่ก่อนอื่นฉันจำได้ว่าฉันตายแล้วแล้วฉันก็ได้รับโอกาสมาเกิดใหม่นี่นาแล้วไงฉันกลายเป็นแมงมุมแบบนี้ล่ะเนี่ยแถมฉันยังไม่มีความทรงจำในชาติที่แล้วจำได้แค่ว่าฉันได้พรเกิดใหม่แล้วก็กลายเป็นแมงมุมแบบนี้เฮ้ยแย่ละสิฉันไม่อยากเป็นแมงมุมอยู่ในถ้ำแบบนี้นี่นะ ฉันจะต้องหาทางออกจากที่นี่ไปให้ได้เลยเริ่มจากสำรวจถ้ำนี้ก่อนละกัน <laughs> เอาเป็นว่าพยายามหาทางขึ้นไปข้างบนดีกว่าเพราะว่าในถ้ำปกติแล้วจะต้องมีทางออกเป็นด้านบนนี่นะ ลุยลุย เฮ้ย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 ฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยขึ้นยากชะมัดเลยโอ้ยดันหลงทางซะได้ถ้ำนี้ใหญ่ชะมัดเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันแสงสว่างนี่นะมีแสงสว่างมาจากข้างบนนั่นแปลว่ามีทางออกอยู่ด้านบนไง เฮ้ยเจอทางออกซะงั้นพระเจ้าเข้าข้างฉันสินะมาจบชีวิตแมงมุมถ้ำกันเถอะออกไปสู่โลกภายนอก ปีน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 เลยปีนเลยเฮ้ย เฮ้ยนั่นมันมังกรน้ำแข็งงั้นเหรอ หมายความว่าฉันไม่สามารถจะออกไปได้ถ้ามีเจ้ามังกรน้ำแข็งนั้นเฝ้าทางเข้าอยู่อย่างนั้นสินะ บ้าเอ๋ยทางออกอยู่แค่ตรงนั้นแล้วเชียว แต่ว่าจะต้องมาเจอกับเจ้าหมอนั่นซะงั้นทำไงดีล่ะมีมังกรน้ำแข็งเฝ้าทางออกอยู่แบบนั้นยังไงฉันก็สู้ไม่ไหวแน่ๆฉันคงจะต้องไปฝึกฝนแล้วก็ต้องเก่งขึ้นเพื่อจะมาสู้กับเจ้ามังกรน้ำแข็งหลังจากนั้นฉันก็จะออกไปจากที่นี่ออกไปจากถ้ำแห่งนี้งั้นฉันคงจะต้องหาอะไรมาฟาร์มเวลของฉันให้เก่งขึ้นก่อนเริ่มจากสลามก็แล้วกันไปแล้วนะคะ โอ้นั่นไงสลามเจอตัวแล้วตัวใหญ่ซะด้วยแต่ว่าสลามน่ะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกงั้นไปสู้กับสลามกันเลยแต่ว่าก่อนอื่นคุณจะต้องวางแผนก่อนโอ้ยนี่แน่อย่ามาโดนตัวฉันนะ หน่อยนี่แน่พอตีแล้วก็แตกตัวออกไปเป็นเสี่ยงๆเลยสินะยิ่งตีก็ยิ่งงอกหอยสนุกจังเลยแบบเนี้ยโอ้โหยฉันรู้สึกเริ่มแข็งแกร่งขึ้นแล้วสินี่นะนี่นะ ยาฮู
ปลดล็อก skill พิเศษ skill พิษไฟค่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะไม่ทันได้ฟังแฮะช่างเถอะไปลุยกันต่อเลย โอ้ตรงนั้นมันซอมบี้อย่างนั้นเหรอแจ๋วเลยงั้นไปฟาร์มซอมบี้กันดีกว่านี่แน่ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมจู่ๆฉันถึงมีพลังไฟได้ล่ะนี่นะนี่นะนี่นะฮ่าฮ่า อ๋อเข้าใจแล้วเสียงเมื่อกี้สินะที่บอกว่าฉันปลดล็อก skill ใหม่คงเพราะว่าฉันได้ฆ่าสลามไปฉันก็เลยได้พิษธาตุไฟมา งั้นหมายความว่าทุกครั้งที่ฉันฆ่ามอนตัวใหม่ๆฉันก็จะได้ skill พิเศษมาด้วยนะสิ โอ้ยแจ๋วอะไรแบบนี้ งั้นมาลองกันดีกว่าว่า skill ต่อไปจะเป็นอะไร
ปลดล็อก skill พิเศษ skill พลังจิต
เฮ้ยบอกว่าพลังจิตงั้นเหรอ งั้นมาลองกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงนั่น creeper ยังแจ๋วเลยฉันสามารถใช้พลังจิตควบคุมเจ้าพวกนี้ได้หมดเลยถ้าเป็น creeper ก็ต้องโจมตีระยะไกลสิ แถมสิ่งของที่ฉันโยนไปก็กลายเป็นใยแมงมุมอีกด้วย แจ๋วเลยการโจมตีระยะไกล นี่นะ นี่นะ <laughs> แจ๋วเลย ว่าแต่ถ้าฉันฆ่า creeper หมด แล้วฉันจะได้ skill อะไรล่ะโอ้ยอยากรู้ชะมัดเลย ไม่ได้ฮะ หมายความว่ายังไงอะอย่าบอกนะว่าฉันจะต้องเข้าไปกัดด้วยนะโจมตีระยะไกลไม่สามารถจะทำให้ฉันได้ skill สินะ งั้นไม่เป็นไรขอกัดหน่อยนะคะ นี่นะยำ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 ขอกัดหน่อย ฮ่าฮ่าเรียบร้อยแล้ว
ปลดล็อก skill ใหม่ skill ระเบิดค่ะ
ระเบิดอย่างนั้นเหรอ แจ๋วเลย งั้นมาลองกันนี่นะ โฮ้ยแบบเนี้ยมันสุดยอดไปเลยไม่ใช่เหรอ เฮ้ย นี่นะ ยา Easy easy แบบเนี้ย ขนาดฆ่า creeper ยังได้ skill แบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าฉันฆ่าพวกเดียวกันเองล่ะ อยากรู้จังเลยว่าถ้าฆ่าแมงมุมเนี่ยจะได้ skill อะไร มันจะต้องสุดยอดมากแน่ๆเลย ก็ฆ่าเผ่าเดียวกันนี่นะ เฮ้ย มีแมงมุมอยู่ตรงนั้นด้วย ขอโทษนะคะ ขอลองหน่อยละกัน งำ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 
ปลดล็อก skill วิวัฒนาการ ได้รับ skill พิเศษ skill สายฟ้าค่ะ
เอ้ยหูฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย สายฟ้าเหรอ งั้นขอลองหน่อยละกัน นี่นะ ว้าวอย่างแจ๋วเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอดไปเลยค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ฉันสู้มังกรไหวแน่นอน ไปลุยเจ้ามังกรกันเลย เดินทางกลับไปสู้กับเจ้ามังกรกัน
จนถึงตอนนี้ NJ ยังไม่ตื่นขึ้นมาเลยอ๋อนั่นมันคุณลุงพ่อมดนี่นะ
โอ้ลุงได้ข่าวแล้วนะว่า NJ เกิดอะไรขึ้นนะ
NJ หมดสติไปหลายวันแล้วครับมีอะไรพอจะช่วย NJ ได้มั่งไหม
อ๋อจากที่ลุงดูแล้วนะที่ NJ หมดสติกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราแบบเนี้ยน่าจะเป็นเพราะจิตวิญญาณของ NJ หลุดไปที่โลกไหนสักที่หนึ่งนะอาจจะเป็นโลกคู่ขนานก็ได้มีสิ่งหนึ่งที่จะสามารถแก้ไขและดึงวิญญาณของ NJ กลับมาได้ก็คือพิษของแม่นางแมงมุมในตำนานที่นานๆทีจะเกิดมาสักครั้งหนึ่งพิษของแมงมุมตัวนี้มีคุณสมบัติที่จะสามารถดึงวิญญาณของร่างกายนั้นกลับมาสู่ร่างได้นะเพราะฉะนั้นพวกเธอต้องออกตามหาแมงมุมในตำนานและเอาพิษมันมาให้ได้
เข้าใจแล้วครับคุณลุงพ่อมด เอาแหละพวกเราคงจะต้องออกเดินทางตามหาเจ้าแมงมุมตอนนั้นแล้วล่ะทุกคนเพื่อจะเอาพิษมาช่วย NJ
เข้าใจแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับคุณลุงพ่อมด
ยังไงฉันก็ฝากด้วยนะชิกกี้
ไม่ต้องห่วงนะ NJ ยังไงพวกเราต้องช่วยให้เธอฟื้นขึ้นมาให้ได้เลยรอก่อนนะ
ฮ่าฮ่าฉันมาแล้วเจ้ามังกร เสร็จฉันแน่
คุณชิกกี้คะ
เฮ้ยเสียงมนุษย์นี่นะ
จากที่คุณพ่อมดบอกว่า แมงมุมที่โผล่มาพันตัวครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีออร่าพิเศษต่างจากแมงมุมตัวอื่นนะคะ
เฮ้ย นั่นมันฟังดูคุ้นๆนะ
ฉันว่าเราต้องรีบหาให้เจอนะคะ พิษของมันจะช่วยคุณเอ็นเจให้ฟื้นจากกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราได้แน่นอนค่ะ
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ แต่ดูท่าแล้วน่าจะหายากมากๆเลยนี่นะ
นั่นนะพูดถึงฉันชัดๆเลยไม่ใช่เหรอ แมงมุมพิเศษที่เกิดมาในพันปีแถมมีออร่าต่างจากตัวอื่นนะฉันชัดๆเลยไม่ใช่เหรอ เอ้ยไม่ได้การล่ะเจ้าพวกมนุษย์กำลังมาตามล่าฉัน
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยทุกคนนั่นมัน
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
หรือว่านั่นคือแมงมุมในตำนาน เฮ้ยจริงด้วยฉันว่าใช่นะ
ถูกมนุษย์เห็นซะแล้ว
เฮ้ยใช่จริง ๆด้วย
เฮ้ ยแย่แล้
หน่อยแน่อย่าหนีนะ
ว
กลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยไหวในที่สุดก็เจอสักที ฉันจะต้องจับมันให้ได้เลย จะช่วยเอ็นเจให้ได้ อย่าหนีนะอ่ะนั่นไง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หน่อยแน่ หนีไปอยู่หลังลาวาอย่างนั้นเหรอ แมงมุมในตำนานอยู่ข้างหน้าฉันแล้วแท้ๆไหวจะข้ามไปยังไงดีล่ะทีนี้ จัดการมันไม่ได้ด้วยสิ ไม่ผิดตัวแน่มีละอองแสงสีเหลือง เอ๊ะ เดี๋ยวนะแย่แล้วสิมันกำลังจะหนีไปแล้วไหวสงสัยคงต้องวิ่งอ้อมจริงๆสินะไหวเสียเวลาชะมัดแต่ต้องรีบไปจับมันให้ได้
นี่นะ เอ้ยไม่ได้การไม่ได้การแล้วแบบนี้มีทั้งมนุษย์มาตามล่า แล้วไหนจะต้องสู้กับเจ้ามังกรอีกคืนฉันอยู่ที่นี่ฉันจะต้องแย่แน่ๆเลยอะต้องรีบไปปิดฉากเจ้ามังกรแล้วสิรู้สึกว่าแถวๆเนี้ยจะไม่ค่อยปลอดภัยแล้วแฮะ แล้วอีกอย่างผ่านมา3 วันแล้วฉันคิดว่าฉันน่าจะพร้อมสำหรับการสู้กับมังกรแล้วล่ะ ฮ่าฮ่า มาแล้วมันถึงเวลาตายของแกแล้วเจ้ามังกรน้ำแข็งไปลุยกันเลย เฮ้ยนี่เจ้ามังกร แน่จริงก็เข้ามาเลยสิ ฉันน่ะพร้อมแล้ว และการเปิดก่อนได้เปรียบเสมอ เอาละนะนี่นะ เฮ้อฉันตัวเล็กมากจนนายมองไม่เห็นเลยละสิ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว รับไปพลังจิตของฉันนี่นะ อย่ามาขวางทางออกกันนะ สัมผัสได้แล้วละสิว่าฉันน่ะเก่งกว่า นี่นะเจอพิษไฟของฉันหน่อยเป็นไง เฮ้ยจะหนีงั้นเหรอไม่ให้หนีหรอกนี่นะ เอาจริงแล้วงั้นเหรอก็เข้ามาเลยสิ เฮ้ยหนาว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 ชะมัดเลยอ่ะโอ้ยเล่นพ่นน้ำแข็งออกมาเยอะขนาดนี้เนี่ยใครจะสู้ไหวกันเล่า นี่นะเฮ้ยขอกัดหน่อยบ้าเอ้ยเจ้าก้อนน้ำแข็งเนี่ยมันทำให้ฉันช้าชะมัดเลย สายฟ้า นี่นะ เหล่าแมงมุมของฉันมาลุมกัดเจ้ามังกรนี่เลย ตายซะ เป็นไงเจอวิชาพิษแมงมุมของฉันหน่อยลุมอัดพิษใส่เจ้ามังกรตัวนี้ให้มันขยับไม่ได้แล้วค่อยๆตายไปซะ ฮ่าฮ่าเรียบร้อยแล้วขยับไม่ได้แล้วสินะพระเดชศึก จัดการมังกรได้แล้วค่ะ เฮ้ยโลกภายนอกรอฉันก่อนนะเฮ้ยฉันมาแล้วโอ้ว้าวนั่นพระอาทิตย์นั่นต้นไม้และโลกภายนอกสดชื่นชะมัดเลยจบชีวิตแมงมุมถ้ำของฉันสักทีฉันจะออกไปสำรวจโลกและไปเที่ยวทั่วโลกเลย
โอ้ ยตั้งแต่คลาดสายตาไปตอนนั้นก็หามาตั้งหลายวันแล้วยังไม่เจออีกเลยเจ้าแมงมุมในตำนานเฮ้ยขืนเป็นแบบนี้ช่วย NJ ไม่ได้แน่ๆเลยแย่ละสิ
หอ นั่นมันเจ้ามนุษย์ที่ตามล่าฉันอยู่นี่แย่ละสิยังไม่ย่อท้ออีกอย่างนั้นหรอนี่ผ่านมา3 วันแล้วนะ จะต้องการตัวฉันอะไรขนาดนั้นล่ะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้การละต้องรีบหนีไปจากที่นี่ ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วเฮ้ย เอ้ยปวดหัวเฮ้ยปวดหัวชะมัดเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันเหมือนมีความทรงจำบางอย่างกำลังไหลเข้ามาในหัวของฉัน เชคเก้ได้ยินฉันไหมเนี่ยตื่นได้แล้ว
ไหวยังเช้าอยู่เลย NJ
เฮ้ยนี่มันความทรงจำของใครกัน
เป็นไงล่ะ
เชคเก้นี่นายแกล้งฉันอีกแล้วเหรอ
ฮ่าฮ่า NJ แน่จริงก็ตามมาเซ่
เอ็นเจ ฉันคือเอ็นเจ นั่นชิกกี้นี่นะชิกกี้ ในที่สุดก็นึกออกจนได้ ว่าแต่จะทำยังไงให้ชิกกี้รู้ว่าฉันเป็นฉันกันล่ะคิดออกแล้วชิกกี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะแมงมุมเดี๋ยวนั่นมันแมงมุมในตำนานนี่นะมีออร่าสีเหลืองๆรอบๆตัวเฮ้ยนี่แหละโอกาสของฉันที่จะจัดการมันและช่วย NJ ให้ได้เอาแหละจงตายซะแล้วเอาพิษมาให้ฉันฉันจะเอาพิษไปช่วย NJ
ชิกกี้ชิกกี้รู้สักทีสิฉันไงฉันไง
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะท่าทางของเจ้าแมงมุมนี่แปลกชะมัดเลยแฮะมันไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาโจมตีแล้วก็ไม่คิดจะหนีซะด้วยแถมเหมือนพยายามจะสื่ออะไรบางอย่างกับฉันก็ไม่รู้
เฮ้ยบ้าเอ้ยไม่ได้การแบบเนี้ยไม่ได้เรื่องแน่ๆดาบศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยอยู่ดีๆก็ฟ้าผ่าเอ๊ะเดี๋ยวนะนี่มันดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ NJ คนเดียวเท่านั้นที่สามารถเสกมาได้ไม่ใช่อย่างนั้นหรอนี่มันหมายความว่ายังไงกันอย่าบอกนะว่า
ใช่แล้วใช่ใช่เฮ้ยชิกกี้คิดได้สักทีสิ
การที่เจ้าแมงมุมนี่สามารถเสกดาบศักดิ์สิทธิ์ออกมาได้เอ๊ะไม่จริงนะหรือว่านี่แกคือ NJ อย่างนั้นหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วล่ะฉันเองฉันเอ งเฮ้ยชิกกี้
เอ๊ะถึงฉันจะฟังภาษาแมงมุมไม่รู้เรื่องก็เถอะแต่ว่าท่าทางดีใจหลังจากที่ฉันพูดคำว่า NJ ออกมาเมื่อกี้เนี่ยต้องเป็น NJ แน่ๆเลยเฮ้อย่าบอกนะว่าจิตวิญญาณของเธออยู่ในร่างของแมงมุมนี่อย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นฉันต้องพาเธอไปแล้วแหละ
ลุยลุย เฮ้ยกลับบ้านกลับบ้าน
โอเคได้มาทั้งพิษได้มาทั้งจิตวิญญาณเลยช่วย NJ ได้แน่หลังจากนั้น NJ ก็ได้มาเจอกับร่างตัวเองที่ไร้วิญญาณและกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราเธอในร่างแมงมุมได้ทำการกัดเข้าไปที่แขนของ NJ ร่างมนุษย์เพื่อส่งพิษแบบพิเศษเข้าร่างกายของ NJ เมื่อเธอได้ทำการปล่อยพิษเข้าไปในร่างกายแล้วร่างกายที่เป็นแมงมุมของเธอก็ได้ตายจากไป จากนั้นพิษก็ได้แล่นไปตามกระแสเลือดหลังจากนั้นไม่นาน
เอ้ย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 ฝันลาย
เฮ้ยฟื้นแล้ว
เฮ้ยฮะ
NJ เธอฟื้นแล้ว
ทุกคนทำไมถึงมายืนอยู่ที่นี่กันล่ะ
เฮ้ย NJ เธอฟื้นแล้ว
เฮ้ยอะไรของนายเนี่ยเจ๋งไหนร้องให้ทำไมอ่ะเดี๋ยวนะเอกสาร
เย้ในที่สุดเธอก็ตื่นขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยอะไรของนายเนี่ย
ฉันคิดว่าเธอจะตายซะแล้วสิ NJ
ฮะ
ยินดีต้อนรับกลับสู่ร่างนะ
เฮ้ยฉันไม่เข้าใจอ่ะ แต่ว่าช่างเถอะฉันต้องรีบเอาเอกสารไปให้คุณครูศรีสมรก่อนคุณครูคะ
ดูเหมือนว่า NJ จะไม่รู้ตัวเลยสินะว่าตัวเองหลับไปตั้ง3 เดือนน่ะเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆ NJ ก็กลับมาแล้ว
ค่อยโล่งใจหน่อยนะคะ คุณเอ็นเจกลับมาแล้ว
โอ้นั่นสิ นั่นสินะ